สวัสดีครับพวกเรา True F7 ตอนนี้นะครับพวกเราทั้ง 12 คนนะฮะขาดไป 2 คนนั่นคือป้ากับป้าแพรนะครับก็มาถึงจังหวัดโคราชนะฮะแล้วก็ที่นี่เป็นที่แรกนะครับที่เราจะเข้าไปพบกับพี่ๆจากคลื่นวิทยุ Use Crazy กันนะฮะแล้วก็วันนี้กิจกรรมนี้แบบจะมีหลายอย่างมากจะมีทั้งแบบโอ้ทัวร์โรงเรียนแต่โรงเรียนของใครเราไม่บอก จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับกับ True Moment ตามกันมาเลยครับ เข้ามาแล้ว
ตอนนี้ เราได้เวลาแล้วนะคะที่จะสัมภาษณ์สดๆกับเหล่าบรรดานักล่าฝันทั้ง 12 คน
โทษนะครับไปกินนกหวีดกันมาจากไหนครับเนี่ย โอ้ยเสียงดีกันจริงๆเลยอย่างของปอนี่เป็นไงบ้างครับตั้งแต่ก่อนหน้านั้นเรายังเป็นปอธรรมดาอยู่แต่หลังพอได้เป็น The Winner ปุ๊บเนี่ยกลับไปโรงเรียนแล้วเป็นยังไงบ้าง
เด็กพิเศษ
เด็ก
ตกใจครับคือปกติแบบก็มันจะไม่มีคนแบบสนใจเท่าไหร่ใช่ไหมก็แบบเดินไปก็วันๆอะไรครับ
มีเด็กกี้
เป็นซุปตาหน่อยเป็นซุป
กลับไปคนไล่ครับไม่ใช่
เฮ้ยนี่คือ
คนไล่แล้วคนนาคนสวนเนี่ยเหรอ
ออกไป
ก็คือมันก็ได้พัฒนาตัวเองฮะแล้วก็ได้รู้สึกว่าแบบเหมือนโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอะอย่างน้องๆบางคนอย่างเงี้ยฮะเข้าไปแบบยังเด็กมากอย่างเช่นน้องมีนอย่างเงี้ยก็ยังเด็ก
ไปแก่เลย
มาแก่เลยมานี่หญิงชราเลย
แต่ละคนก็จะมีเพลงต่างสไตล์กันไป
ตาม character ของตัวเอง
ใช่ครับวางแผงแล้วแล้วก็มีขายคอนเสิร์ตหน้างานคอนเสิร์ตด้วยครับ
ขนาดวันคอนเสิร์ตใหญ่ที่ Impact Arena เมืองทองธานีเชื่อไหมพี่600แผ่นหมดแป๊บเดียวหมดหายเกลี้ยงปุ๊บเลยแม่กินซื้อไป300แผ่น
แม่กินเหมาไปนะเนี่ยเหมาไป นี่จริงๆแล้วต้องบอกว่าแม่กินนี่เขาการตลาดเก่งนะคือเขาเหมาไปเนี่ยเพื่อที่เขาจะไปเก็งกำไร ประมาณนั้น
ไม่ใช่ขอลายเซ็นลูกไปด้วยไง
ไม่หรอกครับ
ไปขายต่อ
ความจริงคืออายไม่อยากให้คนอื่นได้เห็น
เรื่องน่าอายเข้ามาที่เพลง
ถ้าเกิดมีโอกาสก็คืออยากจะไปร้องเพลงที่จีนนะคะเพราะว่าหนูร้องเพลงจีนได้ด้วย ก็
มีโกอินเตอร์
แบบ
ตามที่ซาร่าไป
แล้วก็อยากลองแบบเล่นหนังใหญ่อะดูคือชอบดูหนังอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดสักวันหนึ่งมันมีเราเข้าไปอยู่ในนั้นก็คงจะดีนะ
ก็อยากให้งานเข้าเยอะๆเล่นละครได้ก็ดีครับผมแล้วก็โตไปก็ถ้าไม่ได้อยู่อันนี้เราก็อยากจะไปเปิดโรงเรียนสอนเต้นครับแต่ว่าก็ต้องไปเรียนก่อนครับ ได้หรือเปล่ามาเรียนกันเยอะๆนะครับถ้าเปิด
ด้วยเอาล่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ AF7 ทั้ง 12 คนมากๆเลยนะคะ
ครับผมเราก็เสร็จจากที่แรกแล้วที่ Youth Crazy 96.75 ครับ ก็มาสัมภาษณ์กันแล้วก็มาคุยกับ ท่านผู้ฟังทางบ้านด้วยมีสายด้วย แล้วก็แบบมาคุยเกี่ยวกับพวกเราเกี่ยวกับผลงานของพวกเราด้วยครับ ก็แบบดีใจมาที่นี่เป็นที่แรกเลยครับ แล้วก็แบบเมื่อเช้านั่งรถมาก็แบบตื่นเต้นครับได้แบบมาโคราชแล้ว ตื่นเต้นกันไหมครับได้มาโคราช
เหรอคะโคราช
คือแบบเหมือนจะได้กลับมาแบบแล้วแบบนั่งดูบรรยากาศว่ามีอะไรเปลี่ยนไปไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าที่ตื่นเต้นกว่านี้ได้มาคุยกับพี่สองคน
ใช่ครับพี่ตีแล้วก็พี่ปิวลมครับ สวัสดีครับ
ยินดีค่ะ
ยินดีครับยินดีครับก็ต้องบอกว่าน้องๆน่ารักทุกๆคนนะฮะยังไงก็ใครที่อยากจะขอเพลงหรือว่าอยากจะติดตามผลงานก็นะฮะที่ Youth Crazy นี่แหละนะครับเดี๋ยวเราจะอัปเดตตลอดเลย
ขอบคุณพี่ๆมากๆครับ True F7 ทั้ง 10 คนตอนนี้ก็มาที่เดอะมอลล์โคราชเป็นที่ที่ 3 แล้วครับ ตอนนี้อยู่ที่คลื่น Happy Time 106.25 ครับผมก็เดี๋ยวจะมาคุยกับพี่ๆข้างในแล้วก็จะแบบคุยกับผู้ฟังทางบ้านด้วยครับก็เนี่ยครับเพื่อนก็เข้าไปข้างในแล้วเดี๋ยวผมก็เข้าไปครับ
ผมต้อนรับ AF7 เลยครับ
ครับเป็นไงบ้างหลังจากที่ออกมาสู่โลกภายนอกจากข้างในออกมาสู่ข้างนอกเลย
น้องก็ถูกขัง
ก็มีแบบพี่ๆแฟนคลับก็มาแบบตอบรับดีแบบมาคอยให้กำลังใจพวกเราตลอดครับ แล้วก็แบบเวลาฝากผลงานก็จะมีคนฟังอะไรครับก็ดีใจครับที่ทุกคนแบบให้กำลังใจพวกเราครับ
น้องๆคนอื่นมาสาวๆบ้าง
สาวๆบ้างครับ
หลังจากนี้มีคนจีบเยอะขึ้นไหมครับหรือยังไง
ก็
เอ้า
ที่เราแข็งอ่ะ
เรารู้สึกประทับใจไหมเวลาเห็นแฟนๆชอบเรา
ดีใจค่ะเพื่อนๆก็ดีใจใช่ไหมคะ
น้องปั๊มบอกว่าร้องเพลง3ภาษาได้ไทยจีนอังกฤษอยากให้ลองโชว์สักหน่อยหนึ่งละกันสำหรับน้องปั๊มครับ
ขอเพลงจีนนะขอเพลงจีน
我想哭，但是哭不出来，等到思念像海淹没我，爱已不在。
เย้
โอเค
ในโปรไฟล์นะครับบอกว่าคุณสามารถที่จะ ad-lib and improvisation you know
ครับ
improvisation and then สดๆกับการขับเสภาได้ด้วย
อ๋อใช่ครับแต่มันคนละอย่างนะไม่ได้เอาขับเสภามา improvise
ลองหน่อยสิเราจะให้คุณขับเสภาแล้ว improvise ไปด้วย
โอเคลองดูไม่เคยทำเหมือนกันนะครั้นพบข้างคำของทองประสี เรียกยายเปลียายเปล โอเค ยมมาสี น้องแมวโชคแก้วมา
หนูว่า
พอไหม
สุดยอด ดีเจเต้ไปดูกล่องข้อความของเรากันบ้างดีกว่านะครับ
รักบอสนิวมากมาย น้องอะไรเนี่ยน้องคู่เด๋อเหรอให้นัตตี้ร้องเพลงเกฟให้ฟังหน่อยค่ะ จากนครศรีธรรมราชเลยนะ
เราของตัวเก่ง
นัตตี้ร้องเพลงเกาหลี
โอ้โห ทำไมฆ่ากันชัดๆเลย
นิดนึงครับน้องนัตตี้เพื่อนๆอยากฟังครับ
เขาไม่ทิ้งกัน ตัวฉันคงไม่มีทางที่จะได้พบกับเธอจะได้รัก
ไม่ยอมแล้วไม่ยอม
คงไม่เจอคนที่ดี
ในทีวีก็จะเป็นแบบนี้
ก็ขำไปร้องไป
ขอบคุณน้องๆนะครับที่มาเยี่ยมเรานะครับขอบคุณนะครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาสเราคงได้เจอกันใหม่นะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่คลื่นวิทยุคลื่นที่ 2 แล้วค่ะ Happy Time ค่ะโอ้โหสนุกสนานกันมากๆเลยเป็นไงบ้างคะน้อง
สนุกมากครับผมพี่ดีเจแบบคุยสนุกมาก ใช่
ๆ แล้ววันนี้เราคุยถึงเรื่องอะไรกันบ้างคะ
ก็จะมีพวกเรื่องคอนเสิร์ตแล้วก็แบบบรรยากาศตอนอยู่ในบ้านแล้วก็นอกบ้านของแต่ละคนอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็เรียกว่าที่นี่นะคะ ที่สตูดิโอที่เรามาออกอากาศกันนะคะ ก็อยู่ติดกับ ฮอที่เราจะแสดงคอนเสิร์ตวันอาทิตย์นี้เลยนะคะโอ้โหใกล้มากก็โปรโมทมีแฟนๆเนี่ยค่ะ มายืนกันอยู่ตรงห้องกระจกกันเต็มไปหมดเลยนะคะ คราวนี้เรามาสัมภาษณ์พี่ดีเจกันบ้างดีกว่าว่าโอ้ยคุยกับพวกเรามาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างพี่เตยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับก็
เป็นไงบ้างคะ
วันนี้น้องๆก็สดใสกันดีนะครับนานๆทีจะมีมากันเยอะๆอย่างนี้ ก็นะหนุกหนานดีนะครับน้องๆก็น่ารักมากครับ
ถามทางฟากนู้นบ้างดีกว่าค่ะ
รู้สึกไงครับที่ได้สัมภาษณ์พวกเรา
ตื้นตันและซึ้งมาก น่ารักดีครับเป็นกันเองครับสนุกสนุกนะครับ
ขอบคุณ Happy Time มากเลยครับที่แบบให้พวกเราได้มาให้พวกเรา happy อยู่ที่นี่กันเลยแบบ คือได้พูดถึงทั้งตัวเราแล้วก็พูดถึงเรื่องอัลบั้มของเราให้ทุกคนได้รู้ด้วย
ครับ
ที่ต่อไปนี่นะคะเป็นที่ที่ปอเขาอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคย นะคะที่แต่เราคุ้นเคยกันดีมาก
เราคุ้นเคยกันดีเพราะว่าเป็นสถานที่ที่เราเติบโตกันขึ้นมา
ใช่ค่ะ นั่นคือโรงเรียนมารีวิทยา
เรามีการศึกษาอยู่ที่นี่
จะกลับกันนะ
ปออย่าทำตัวคุ้นเคยไม่ใช่โรงเรียนเธอเดี๋ยววันนี้เราจะไปมารีวิทยากันไปชมบรรยากาศกันค่ะ ว่าวันนี้ถ้าเราไปโรงเรียนของคุณอนบแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง
ผมจะเล่น
ปรากฏว่าไปไม่มีใครรู้จักเลยอีก11 คนนะคะรู้จักคุณ
ประตูติดป้ายหยุดห้ามเข้าอะไรเงี้ย
อะไรยมมาก
ยมมาก
ยิ่งนับวันอนบยิ่งยมนะคะ ยมมากจริงๆเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศกันเลยดีกว่าค่ะว่าเดี๋ยวไปมารีวิทยาแล้วเป็นไง